กลุ่มนี้รู้หรือยัง กระทรวงการคลังแจ้งรายเก่า อยากได้เงินต้องทำแบบนี้ บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 2 เมษายน 2566 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมีข่าวมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่านะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ รายละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สืบเนื่องมาจากโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ได้เริ่มใช้สำหรับรายใหม่นะคะ ปี 2565 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็เริ่มเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 1 เมษายน 2566 และผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าก็หมดสิทธิลงเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมานั่นเองนะคะสำหรับกลุ่มรายเก่าใครที่ได้ไปต่อก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ไปต่อนะคะ เพราะไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัตินะคะ ในรอบใหม่นี้นะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรเก่าบัตรเดิมทุกท่านอย่าเพิ่งทิ้งบัตรกันนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้ทางกระทรวงการคลังแจ้งแล้วนะคะ ว่าท่านมีสิทธิที่จะได้รับเงินนะคะ ในบัตรเก่าบัตรเดิมอยู่นะคะ ก็ต้องให้มั่นใจก่อนว่าไม่มีเงินแล้วนะคะ ถึงค่อยทิ้งบัตรนั่นเองนะคะ ทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็แจ้งนะคะสำหรับสิทธิการช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนบัตรเก่า ซึ่งยังคงมีสิทธินะคะสำหรับการที่จะได้รับเงินและเงินก็ยังจะเข้าให้อีก 2 เดือนนะคะ และเงินที่อยู่ในบัตรนะคะยังคงอยู่สะสมได้นะคะ จนถึงวันที่ 27 กันยายน 2566 นี้ค่ะ ซึ่งในส่วนของค่าไฟและค่าน้ำประปานะคะ ผู้ที่ถือบัตรคนจนบัตรเก่าบัตรเดิมใครที่ลงทะเบียนไว้นะคะ และมีรอบบิลนะคะของเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมนะคะ ซึ่งก็จะได้รับในเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมนั่นเองพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็อย่าเพิ่งทิ้งบัตรนะคะ รอกดเงินสดนะคะสำหรับค่าไฟและค่าน้ำกันก่อน รวมไปถึงนะคะเงินนะคะที่ยังค้างอยู่ในบัตรสำหรับเงินสดนะคะที่สะสมกันมานะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปกดนะคะ แสดงว่าเงินของท่านยังอยู่ในบัตรก็รีบไปกด หรือไปติดต่อที่ทางธนาคารกรุงไทยให้ทางธนาคารกรุงไทยเช็คยอดวงเงินให้กับท่านนะคะ ซึ่งเงินนะคะที่สะสมไปได้นะคะ ก็คือเงินที่เป็นค่าน้ำค่าไฟที่เป็นเงินสดนะคะ รวมไปถึงผู้พิการนะคะ ที่ได้รับเงินนะคะ เบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมทุกเดือนเดือนละ 200 บาท ก็เป็นเงินสดและก็สะสมได้นั่นเอง ใครที่มีสิทธิในส่วนตรงนี้ยังไม่ได้ไปกดเงินมาใช้ ก็อย่าลืมนะคะ เช็คก่อนทิ้งนะคะ เสียดายเงินนะคะ อาจจะมีเงินอยู่ในบัตรก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็แจ้งแล้วนะคะ ว่าผู้ที่มีบัตรตามโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ปี 2560 และปี 2561 ยังคงมีเงินเหลืออยู่ในช่อง e-money สามารถถอนเงิน e-money ได้ที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะคะ และที่สาขาของธนาคารกรุงไทย หรือสามารถใช้เงินดังกล่าวในการชำระค่าสินค้าและบริการผ่านเครื่องรับชำระเงินที่รับจ่ายเงินแบบเครื่อง EDC นั่นเองนะคะ และแอปพลิเคชันถุงเงินที่ร้านธงฟ้าประชารัฐนะคะ และร้านอื่นๆได้จนถึงวันที่ 27 กันยายน 2566 นี้นะคะ ถ้าหลังวันที่ 27 กันยายนแล้วนะคะ ท่านยังไม่ใช้เงินของท่านก็จะถูกดูดคืนกระทรวงการคลังนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรเก่าบัตรเดิมนะคะ ทุกท่านอย่าลืมนะคะ ก็อย่าลืมไปเช็ควงเงินของท่านด้วยนะคะ ว่ามีเงินอยู่หรือไม่นะคะ บางท่านมีเยอะเลยทีเดียวค่ะ คลิปนี้นะคะก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ